มาดูเหลี่ยมซ้อม เบิร์ดซะพัฒนาการครับ ฝั่งนี้ครับเบิร์ดข้ามหัวแปรครับ ฝั่งโน้นสามคนครับสาครมัด แล้วก็เทพโด่งครับ สาครข้ามฟรีครับ เบิร์ดตีไปติดหัวนัด สาครเคลียร์โอ้ข้ามหัวเบิร์ดมาครับเอาแล้วแต้มขยับครับ สกอร์สามห้านะครับสามต่อห้าเสิร์ฟออกข้างไปครับมัด ห้าต่อสามครับ สาบอกว่ามาขอเคาะสนิมหน่อยครับ ขอได้ซ้อมหน่อยครับเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้สาครโอ้โหแตะหยอดไปครับ โอ้โหเสิร์ฟแรงมากครับลูกเมื่อกี้ สามต่อห้าครับ เบิร์ดข้ามหัวนะครับฝั่งนี้ ไปโอ้โห ห้าต่อสามครับสะเสิร์ฟจี้ไปสาครเปิดหัว มัดโรยมาครับ เตะติดเข่าแล้วครับเกี่ยวรองเท้าไว้เบิร์ดตีแก้ไป เอาครับโด่งยก โรยมาห่างไกลนิดนึงครับโอ้ล้นมาครับสะโรยเข้าไปใหม่เบิร์ดตี
โอ้นี่ข้ามหัวแปร
เอาครับได้แต้มครับ
ข้างนี้มันสูงได้เนี่ย
กลับเข้ามาสู่เกมครับนักกีฬาเปลี่ยนฝั่ง หกต่อสาม ตัดมาครับข้างหน้าสาครเปิดโด่งยกไปครับกายห่าง โอ้โหยังเตะได้ดีครับ สามต่อหกเกมเสิร์ฟของมัดที่ไปที่เบิร์ดเปิด สะโยงขึ้นมาครับโอ้โหล้นครับเอาแล้วครับสาครเปิดได้โด่งยก เตะไปติดเกี่ยวเบิร์ดเล่นเองครับ ตี ออกข้างครับ โอ้คิดดีครับ ออกข้างไปนิดเดียวครับ สี่ต่อหกครับ เอา เสิร์ฟหยอดไปครับซะ โอ้โหเล่นเหลี่ยมครับสาคร ไม่ทันนะครับ เอาครับล็อกแต้มไม่ได้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของซะคลองตันครับ หกต่อสี่ ตัดมาปั่นมาครับโอ้โหเข้าช่องครับ ได้แต้มครับลูกนี้ เจ็ดต่อสี่ครับ เข้ามา โด่งยกห่างแล้วครับสาครวิ่งเตะโอ้โหหลังเท้า โอ้โหยังสะกิดโดนนิดนึงครับ เป็นแต้มครับลูกนี้ โอ้โหติดเกี่ยวหลังเท้าเจ้าสะครับ แบตต่อสี่ ปั่นมาอีกแล้วครับ โด่งยก สี่ต่อแปดครับโอ้หนีไปสองแต้มเลยครับเมื่อกี้ห่างสองแต้มสะโรยเข้ามา ตี ตีง่ายๆครับลูกนี้ แปดต่อสี่ครับ โอ้โหออกหลัง
เกี่ยวไม่ได้เลยไปทางเดียว
ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับช่อง YouTube ตะกร้อโนเนมครับ เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ สะโรยเข้ามาห่างนิดนึงเบิร์ดไม่มีปัญหา ยังอยู่ที่แปดต่อสี่ครับเบิร์ดขอเสิร์ฟเองครับ วันนี้มาต่อเหลี่ยมให้ครับสามต่อสองยังไม่พอ ต่อให้ ข้ามหัวแปรด้วยครับฝั่งนี้ข้ามฟรีนะครับสาคร เล่นจังหวะสองไม่ไม่ได้นะครับไม่ข้ามนะครับ มัดลั่นลูกเสริมไปครับเอาละครับเกมเสิร์ฟของเบิร์ดอีกลูกหนึ่งครับ เก้าต่อสี่ ตัดหยอดครับลูกนี้โอ้โหเนียนมากครับโด่งยกไป ล็อกไว้ได้ครับ โดนเสิร์ฟป่วนนะครับฝั่งสาม สี่ต่อเก้าครับ เปิดเอาเสนิดนึงเบิร์ตตีหยอดสาครเปิดมาเอาแล้วครับโด่งยกไป ติดหลังเท้าโอ้โห นี่ยืนรับ นิ่งๆเลยครับสำหรับสะคลองตัน ห้าต่อเก้าครับ ตัดหยอดไปที่เบิร์ดเปิดโอ้ยเปิดโดนหน้าตัวเองครับเจ้าเบิร์ด ลูกมันเบาไปหน่อยครับ เอาครับเจ้าบ้านขยับแต้มครับ เป็นหกต่อเก้า
นี่นี่เขาคู่รักคู่แค้นเขานี่
สาเปิดหัวโยงขึ้นมาเบิร์ตตี้โอ้โหไม่ทันแล้วครับ เก้าต่อหกครับ ตัดหยอดอีกแล้วครับ สาครเปิดโด่งยกไป เตะเข้าไปครับ ฝั่งโน้นครับเอาหัวมาแลกเท้าครับ
ได้กล้องไม่ได้ลูกนี้ เกมยังวะ บอกนะ บอกนะแพ้หัวนะ
ใครใครใครเขาไม่ใช่ธรรมดาแล้วลูกเสือเขาดูสิ แอดมินเขาถ่ายทอดอยู่ใครจะไปถ่ายให้เขาเหรอ
เอาครับเกมเสิร์ฟของเจ้าบ้านครับ
ร่วมหมื่นแล้วเหรอ
เป็นนี่เหรอ
หกต่อเก้าครับ มาเสิร์ฟไปหาเบิร์ดเปิดซ้าย สะโยงขึ้นมา ตีโอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้
เต็มแปดไหม
ฮะ แล้วอะไรอีก
มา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 ไป
หกต่อเก้า โยงไปครับเบิร์ดเปิดหัว สะโยงขึ้นมาตีโอ้โห
อะไรวะอะไรมันรับไม่ได้
จะรอให้มันออกหัวใหญ่
เอาตกลงแล้วใครยกให้อ่ะ ตกลงใครข้ามยังไง
โอ้ยไปเตะ เอาเขี่ยไปครับลูกนี้แก้ไขได้ดีครับ
มันต้องติดเดี๋ยวมันต้องติดสักทีละ มึงเชื่อดิ เอา ให้อยู่อีกเอา เออเดี๋ยวมันต้องติดสักทีอ่ะ
ยังอยู่ที่หกต่อเก้าครับเจ้าบ้านเสิร์ฟตัดไปหาเบิร์ดเปิดซ้ายวิ่งโอ้ยวิ่งมาเปิดไม่ดีครับลูกนี้ เอาขยับอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าบ้าน เจ็ดต่อเก้า เปิดเปิดซ้าย สะโลใช่ไหมตี เปลี่ยนทรงครับเก้าต่อเจ็ด ตัดมาปั่นเข้ามาช่องอีกแล้วครับ โด่งโรยขึ้นไปห่างหน่อยครับ ไม่ข้ามแล้วครับสาครครับยกไกลครับ สิบต่อเจ็ดปั่นหยอดไม่มีคนรับครับโอ้โหกองหน้า ว่ายังไงครับกองหน้าครับ โอ้โห เอาแล้วขึ้นแท่นแล้วครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดสะ ตันเข้ามาอีก โด่งโรยขึ้นไปสาครเตะโอ้โห ลงหลังเส้นครับ
แรกต้องคิดเลยว่าลูกหยอดถ้าเกมใครเข้าต้องกินเลย จริงๆไอ้โด่งหน้าเข้าว่าเข้าขวามือ
ไม่ยกล้นก่อน เขาจะยกล้นก็ไม่ล้นสักลูก
ดีดีดี มาเลยไปไป ไปล็อกเหลี่ยมเขาไม่ให้ยก
สวัสดีครับแอดมินลัง ทักทายอาจารย์โสด้วยนะครับตียาวอยู่นี่นะครับตียาวกำลังจะลงเหลี่ยมต่อไปนะครับ โอ้โหยังยกได้ครับฝืนนะครับตรงนี้โอ้โหยังได้ครับ
มันจะไม่ทันเลย ก็บอกปล่อยก็ปล่อย
ทักทายเจ้าแปะด้วยนะครับ ขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับศรีนครินทร์หกสิบสี่ แปดต่อสิบเอ็ด ตัดหน้าขวาซะยังทันครับโอ้ โยกมาซ้ายให้เบิร์ตตีโอ้โห เรียบร้อย
ตาดีเลย
ถ่ายตียาวเตะด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าเขาเตะเหลี่ยมไหนครับ เอาเอาแย่งกันแล้วครับ เล่นเองดีกว่าครับเบิร์ดบอกเอาโด่งจับได้โรยขึ้นไป เขี่ยไปข้างหลังเลยครับ
ทงไปอย่างเงี้ยไม่โด่งไม่มีรอดหรอกถ้าทงไปแบบเนี้ย มันมีเสียบ้างอะไรมันยกยังไงมันไม่ได้จอ
เหลี่ยมไหน เหลี่ยมที่เตะอยู่ใช่ไหม ฝั่งนี้ข้ามฟรีสาคร เบิร์ดข้ามหัวแปรนะครับฝั่งโน้นเอ้า ตีโอ้โหพลิกเน็ตลงมา เอาครับล็อกแต้มครับ match point ครั้งที่สามหรือที่สี่ สิบเอ็ดต่อแปด ลูกเสิร์ฟสะของตันตัดหยอดอีกแล้วครับเออสาครเปิดมาข้างหลังมัดโอ้โห ตีหัวโอ้โหไม่ยอมเตะครับลูกนี้แต่ก็เกม พี่เตี้ยเตะยังพี่เตี้ย ไม่เห็นแล้วนะ เอาครับเดี๋ยวพบกับเหลี่ยมต่อไปครับขอบคุณทุกท่านครับเข้ามาทักทายพูดคุยครับ สวัสดีครับ